สวัสดีครับ ผมเห็นบางครูบางท่าน บุคลากรบางท่านบางหน่วยงาน ที่จำเป็นจะต้อง ทำไฟล์เอกสารให้เป็น PDF นะครับ บางทีก็เป็นเรื่องง่าย แต่ว่าถ้าคนไม่รู้ก็คือทำไม่เป็นเลยนะครับ วิธีการทำเป็นไฟล์ PDF สมัยนี้ง่ายมากนะครับ ตอนนี้ผมจะขอสาธิตโดยใช้โปรแกรม Microsoft Word 2007 นะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่เอกสารที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เป็นหน้า Word ผมขอใช้คำว่า test 1 เป็นตัวอย่างนะครับ พอหลังจากเราทำเอกสารเสร็จแล้วเราต้องการทำเป็นไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งจะ อาจจะใช้ในโปรแกรม ระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดซื้อจัดจ้างพัสดุนะครับ ซึ่งต้องใช้บ่อย วิธีก็คือง่ายมากนะครับ กดบันทึกนะครับ คลิกบันทึกทางด้านขวา ทางด้านซ้ายขอโทษครับ ทางด้านซ้ายบนนะครับ บันทึกเป็น โอเคนะครับ เสร็จแล้ว มาที่ เราตั้งชื่อนะครับ ผมขอเทส1เป็น ไฟล์ PDF โอเค ผมขอเซฟไว้ หน้าเดสก์ท็อปละกันเพื่อง่าย นะครับ เลือก บันทึกชนิด บันทึกเป็นชนิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงใต้ชื่อแฟ้มนะครับ กดเลือกเป็น PDF ครับ เสร็จแล้ว กดบันทึกเนี่ยครับ หลังจากนั้นเรามาดูนะครับว่า หน้าตาออกมาจะเป็นยังไง หายากหน่อยหนึ่งนะครับ อ๋อกำลังบันทึก โอเค โอ้ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับยังไม่ได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปดูผลงานกัน มาแล้วครับ test 1เป็นไฟล์ PDF โอเคนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF คราวนี้โปรแกรม Excel ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็คือตรงที่บันทึกเป็นนั่นก็ไปเลือกข้างล่างว่าบันทึกเป็นชนิดไหน เป็นไฟล์เป็น PDF ก็จะออกมาเป็น PDF เช่นกันครับ ไฟล์ PDF นี้มันก็เปรียบเสมือนว่าเป็นรูปภาพนะครับ เวลาเราไปปริ้นงานเครื่องอื่น มันก็จะไม่ ตัวหนังสือก็จะไม่กระโดดนะครับ มีข้อดีข้อเสีย กันไป ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ